ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเรือทุกท่านนะครับจะเข้าสู่เกม Roblox นะครับกับ map Live Topia Roleplay นะครับวันนี้นะครับตามสัญญากันไว้นะครับเราจะพาผู้ชมเนี่ย จริงๆเราลืม สัญญาไว้นะครับซึ่งเราไม่ได้บอกเลยว่าเราจะไปไหนวันนี้เนี่ยเราจะไปที่ ศูนย์อวกาศ โทเปียนะครับ แต่ว่า จรวดยิงออกไปแล้วก็ได้ยิงออกไปแล้วนะครับเป็น ตัวผิดพลาดในการ ยิงนะครับให้มันไปก่อนนะครับ เราก็รอเปิดตัวนะครับครั้งต่อไปนะครับ การรอเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานมากนะครับ เนี่ยก็คือดูเพิ่มเติมเอานะครับก็คือ รอบำรุงพื้นฐาน ก็คือเป็นการรอบำรุง รักษาพื้นฐานใน30วิ แล้วก็เตรียมการ 30 วินาทีนะครับ ก็คือเป็นตัวแนะนำคำแนะนำการปล่อยจรวดนะครับ ตอนนี้ซึ่งมันมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปรอเลยดีกว่าครับ วันนี้แต่งเป็น ชุดอวกาศนะฮะแต่ไม่ใช่ธรรมดาครับเพราะว่าผมแต่งไว้อย่างดีนะครับ ป่ะเราเข้าไปกันเลย หนังท่านี้แหละ <laughs> โอเค จรวดกำลังเปิดตัวโปรดนั่งลงครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ พร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับ เร่งเสียงให้หน่อย จะได้ดังขึ้น อันนี้เป็นเสียงน้ำทะเลนะครับอย่าคิดมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับตอนในเกม
Attention! The rocket will launch in T-minus 30 seconds.
อีก30 วิครับ15 วิ
Attention! The rocket will launch in T-minus
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Liftoff.
รู้สึกข้างในตัวมันสั่นๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็หันหัวนะครับ เพื่อ จะเข้าเชื่อมต่อกับ ศูนย์อวกาศโทเปียนะครับ เดี๋ยวดูด้านนอกครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันเชื่อมก่อนนะครับ โอเคเชื่อมแล้วครับ ไปได้ ตอนมุดนี่ก็ต้องค่อยๆมุดเข้าไปนะครับ นี่มันจะมีอุปกรณ์ ให้มานะครับเนี่ยเห็นป่ะ แล้วตรงนี้เป็นตัวควบคุมสถานีอวกาศนะครับ ห้องนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นห้องวิจัยนะครับ เหมือน มันก็ทำเหมือนออกมาเหมือนมากนะครับ ปิดยังไงวะเนี่ยโอเค เราทะลุมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวปิดด้านนอกด้วย ปิดนี้ด้วย ปิดสิเว้ย <laughs> อันนี้ก็ปิด โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนดีหรือว่าจะกลับโทเปียดี หรือไปที่ สวนดาวอังคารดี งั้นเราไปที่สวนดาวอังคารแล้วกันครับ ไป เช็คอินเลย มาถึงศูนย์ดาวอังคารแล้วนะครับหลังจากออกมาจากสถานีอวกาศโทเปียมานะครับ มีพร้อมที่ไปพร้อมสับนะครับ เดี๋ยวตัวละครผม ควรเอาล่มออกดีไหมเนี่ย มันรู้สึกมัน น่ารำคาญไงไม่รู้นะ ตอนนี้ผมแต่งชุดใหม่นะแต่งทรงผมใหม่นะครับเนี่ยเห็นป่ะ ทรงผมเดิมน่าจะเบื่อๆกันไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมเลยเอาทรงผมนี้มานะครับ ผมแต่งเป็นตัวผู้หญิงนะครับ เนี่ยผมติดผู้หญิงเนี่ย ใครอย่ามาหาว่าผมเป็นกระเทยแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยใครอย่าหาว่าผมเป็นกระเทยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับการ ขึ้นจรวดนะครับไปที่สถานีอวกาศโทเปียแล้วก็มาที่ ศูนย์ควบคุมดาวอังคารนะครับ เห็นไหม ในพื้นที่ก็มีหลายๆที่นะครับให้ดูนะครับส่วนบัตรผ่าน Mars Pass นะครับสามารถก็มีห้องหรูนะครับมีห้องหรูแล้วมีอะไรอีกมากมายนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงหอ การเข้าถึงหอสังเกตการได้นะครับ ห้องนี้หรูหรามากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ398 Robux นะครับ ใครใจถึงก็ทำใครใจถึงก็จ่ายได้นะครับแต่ผมจะไม่ถึงผมไม่จ่ายนะผมไม่ได้สายเติมเนาะผมเป็นสายฟรีนะครับ ใครเป็นสายเติมก็ ดูได้ประมาณนี้เลยนะครับยังขึ้นภาพจะมีขั้นให้นะครับ อยู่ที่ประมาณ398 Robux นะครับใครใจถึงใครเป็นสายเติม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราคงต้องลาผู้ชมไปที่นี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ วันที่ผมถ่ายเนี่ยคือวันที่ เรือหางยางตลาดน้ำคลองลัดมะยม วิ่งหมดครบรอบแล้ว